วันนี้เป็นวันที่ปิดการศึกษาของ โครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเชฟอาหารไทยรุ่นแรกนะครับ หนึ่งพันสามร้อย คน ซึ่งเป็นโครงการของการอบรมในงบประมาณปี หกเจ็ด นะครับ ซึ่งต้องถือว่า วันนี้ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้ที่จบการศึกษาแล้ว เห็นได้เลยว่าหลายๆท่านซึ่งมีความฝันอยากจะเป็นเชฟ แล้วก่อนหน้านี้ไม่เคยได้มีโอกาสจะทำตามความฝัน บางคนเป็นวิศวกร บางคนก็ทำอย่างอื่นนะครับ มาวันนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นเชฟปรุงอาหารได้ดี มีรสชาติที่น่าพอใจมากนะครับ แล้วก็หลายคนก็ตั้งใจว่าจะใช้ความรู้ที่มีอยู่เนี่ยในการที่จะไปประกอบอาชีพเป็นเชฟเป็นทูตวัฒนธรรม ในต่างประเทศด้วยนะครับ นั้นในปี หกแปด ซึ่งทางกระทรวงอุตสาหกรรมกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเองก็ตั้งใจว่าจะมีการผลักดันให้มีการฝึกอบรม มากกว่านี้ โดยตั้งเป้าว่าประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน แล้วทั้ง สี่ ปีที่เราตั้งเป้าหมายก็คือว่า เราจะทำให้มีผู้อบรมผ่านจากทุกๆหมู่บ้านนะครับ ให้ได้ครบ เจ็ดหมื่นห้าพัน คน ซึ่งก็จะสอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ของซอฟต์พาวเวอร์เรื่องอาหารก็คือว่า นอกเหนือจากการที่เราฝึกอบรมคนแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างอุตสาหกรรมอาหาร ร้านอาหาร แล้วก็ทำให้เกิดร้านอาหารไทยในต่างประเทศ โดยตั้งเป้าหมายว่าในปี สองพันเจ็ดสิบ เราจะมีร้านอาหารไทยในต่างประเทศให้ได้ครบ หนึ่งแสน ร้านนะครับ ซึ่งก็จะเป็นโครงการร่วมมือกันระหว่างทางรัฐบาลกระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงพาณิชย์ ผลักดันร้านอาหารไทยออกไปสู่ตลาดโลกให้ได้มากที่สุดครับ
นี่คือเป้าหมายหลักในการเป็นครัวของโลกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครัวไทยสู่ครัวโลกเราได้เริ่มต้นมาเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะสะดุดหยุดลงด้วยข้อจำกัดบางประการ มาวันนี้ผมคิดว่าอาหารไทยได้แสดงแสนยานุภาพไปสู่ระดับโลกแล้ว เรามีเมนูอาหารจำนวนมากมายที่เป็นที่ชื่นชอบของคนทั้งโลกนะครับ ดังนั้นคราวนี้แหละจะเป็นจุดที่เราจะเริ่มต้นพังงาดขึ้นไปกลายเป็นมหาอำนาจทางด้านอาหารของโลกให้ได้ จะมีร้านอาหารไปทั่วโลก จะมีผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูป ซึ่ง ทางกระทรวงอุตสาหกรรมได้ให้การสนับสนุนเนี่ยจะนำไปสู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตไปทั้งโลกได้เลยครับ
เรื่องซอฟต์พาวเวอร์เป็นเรื่องสำคัญในการสร้างมูลค่าต่างๆ ถ้าเราทำเพียงการแปรรูปอาหารเฉยๆเนี่ยก็จะได้มูลค่าไม่มาก แล้วเราก็จะติดกับดักรายได้ขั้นกลาง การที่เราเริ่มใส่เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เรื่องทำให้อาหารมีความน่าสนใจ และใช้ความน่าสนใจของอาหารนั้นดึงกลับมาเพื่อทำให้สินค้าและบริการในประเทศน่าสนใจ ประเทศไทยน่าสนใจนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกเรื่องที่เราทำมีมูลค่าสูงขึ้น มีสีสันและมีความน่าสนใจทำให้ประเทศไทยเป็นจุดเด่นมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ใช้ระบบ
แน่นอนครับก็จะมีทั้งเรื่องที่เราทำเชฟตรงนี้ แล้วก็เรื่องของการแปรรูปอาหาร แต่ในการแปรรูปอาหารเองก็จะมีสีสันของซอฟต์พาวเวอร์ที่มากขึ้น และตัวแปรรูปอาหารที่แปรรูปเองนะครับในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้คนรู้จักประเทศไทย เพราะฉะนั้นในการที่อาหารเหล่านั้นมีความเป็นซอฟต์พาวเวอร์มากขึ้น แล้วก็เชื่อมโยงมากับกลุ่มของเชฟกลุ่มของการพัฒนาร้านอาหารไทยเนี่ยก็จะทำให้ประเทศไทยโดยรวมเนี่ยเป็นจุดสนใจผ่านทางสาขาอาหารไปได้ครับและเช่นเดียวกับสาขาอื่น ๆ ที่ทางทางท่านประธานท่านคุณหมอ กำลังดำเนินการอยู่ในทั้ง สิบสี่ สาขาครับ
วันนี้เชฟ
เจ็ดหมื่นห้าพัน คนจะเป็นเชื้อรุ่นแรกสำหรับการที่จะทำให้ประชาชนที่เขาอยากจะเป็นเชฟเนี่ยได้มีโอกาสที่จะได้ฝึกฝนมากขึ้นนะครับ ที่ว่าตั้งเป้าว่าจะให้ทุกหมู่บ้านมีคนที่ผ่านการอบรมนี้เพราะว่าจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้คนในหมู่บ้านนั้นๆ ถ้าหากเขาเห็นคนที่เป็นตัวแทนของหมู่บ้านเขาเป็นเชฟอาหารไทยมีฝีมือในการทำอาหาร มีชื่อเสียงสามารถไปทำงานในระดับโลกได้ผมว่าก็จะเป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้คนอื่นอีกในหมู่บ้านนั้นนะครับ เป็นสิบเป็นร้อยเนี่ยสามารถที่จะได้มีโอกาสจะทำงานเช่นนั้นอีก อันนี้เป็นยุทธศาสตร์ที่เราตั้งใจว่าเราต้องการที่จะจุดประกายให้ทุกๆคนที่อยากจะเป็นเชฟในหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเนี่ยได้มีโอกาสที่จะได้เติบโตในอาชีพของตัวเองครับ
ในเรื่องของการต่อยอดเรื่องของการทำทักษะ แล้วก็มีการเตรียมพร้อมเรื่องของ Ecosystem ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงตลาดนะคะทำให้ธุรกิจเนี่ยโตไกลภายใต้นโยบายที่จะเชื่อมโยงกับครัวไทยสู่ครัวโลกค่ะ นอกจากนี้เองเนี่ยค่ะเราเชื่อมโยงความเป็น Soft Power กับความเป็น Hard Power ด้วย ก็คือการมีเทคโนโลยี การมีเรื่องของ productivity การมีเรื่องของ Standard ค่ะ ที่ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยมีศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่รองรับทั่วประเทศรวมไปถึงในการที่จะทำให้เกิดการกระจายรายได้ความยั่งยืนเข้าสู่ชุมชนค่ะ